สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาชมสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ นี่ฮะ องค์นี้มีความแปลกนะครับ คือขนาด องค์พระในมาตรฐานนะครับ แต่ว่าพระตัดขอบกว้างนะครับผมนะฮะ ตัดปีกกว้างนะครับ มีนะฮะบางขุนพรหมมีบางองค์ผมเห็นของเซียนเขา นะฮะมีนะครับ ตัดกว้างๆนะครับผมนี่ฮะ องค์นี้ได้เนื้อจัดนะครับ เนื้อสวยมากนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับผม นี่ฮะ เป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ ค่อยๆชมนะครับ FC ชมและชอบทักมานะครับ แคปหน้าจอทักมานะครับ ทักไลน์มา ส่งรูปมานะครับ พระบางเฉียบเลยครับองค์นี้นะครับ นี่ฮะดูด้านข้างนะครับ บางๆนะครับ แต่พระเนื้อจัด มันนะฮะสองมันแน่นอนครับนะฮะ องค์นี้ผมเปิดแบ่งปันไว้ที่ 3,000 บาทนะครับ FC นะครับเผื่อใครชอบนะฮะ 3,000 บาทนะครับ เบาๆเลยนะฮะ นี่ฮะ ข้างนะครับ บางได้ใจเลยนะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับ เอาว่าส่องมันแน่นอนนะครับ เก๊แท้อยู่ที่ท่านจะพิจารณากันเอานะครับผม ดูกันเอานะครับ ราคานี้แบ่งปันไม่ได้รับประกันผ้าแท้แบบเซียน นะครับ ไม่ได้ขายหลักล้านนะครับ พระสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เท่าที่เห็นไม่หักไม่ซ่อมนะครับ สวยงามตามรูปเลยครับ FC นะครับ ได้ความแปลกนะ ตัดกว้างนะครับตรงนี้ ได้เนื้อพระเยอะนะครับ FC ท่านใดสนใจทักมานะครับ เปิดแบ่งปันไว้ที่ 3,000 บาทนะครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ทักมาขอรูปภาพนิ่งเพิ่มเติมกันนะครับผม 3,000 บาทครับ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ